การจัดประกวดรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่า เอ็น ไอ เอ ค่ะ แน่นอนค่ะ รางวัลนวัตกรรมแห่งชาตินะคะ ถือเป็นรางวัลทรงเกียรติสูงสุดของวงการนวัตกรรมไทย ซึ่งจัดโดย เอ็น ไอ เอ ของเราต่อเนื่องมาเป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วค่ะ เพื่อประกาศเกียรติคุณและเชิดชูเกียรติคนไทยที่สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมที่โดดเด่น และก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศของเราอย่างสูงสุดนะคะ รวมถึงพร้อมการเผยแพร่ต้นแบบการสร้างนวัตกรรมด้านต่างๆ สู่สาธารณชนในวงกว้าง ที่จะส่งผลให้เกิดความตื่นตัวด้านนวัตกรรมขึ้นในหน่วยงานทุกภาคส่วนในประเทศไทยของเรา และแน่นอนค่ะ วันนี้เราทุกท่านนะคะ จะร่วมกันผลักดันประเทศไทยสู่การเป็นชาติแห่งนวัตกรรมนั่นเองค่ะ
เราจะมาจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นมิติของแอปพลิเคชัน ไม่ก็มิติของอุปกรณ์เครื่องมือ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่ท่านทำนะนวัตกรรมเนี่ยมีความหลากหลายมิติจริงๆ ฉะนั้นถ้าท่านคิดว่าท่านทำนวัตกรรมดีๆส่งเข้ามาประกวด เดี๋ยวพวกเราจะช่วยกันดูว่าท่านจะอยู่ในมิติยังไงบ้างค่ะ ถ้าท่านได้ทำคอนเทนต์ดีๆ ในการสื่อสารเรื่องของนวัตกรรม หรือมีรูปแบบของการสื่อสารนวัตกรรมที่มีอัตลักษณ์โดดเด่น อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะเข้ามาสมัคร เพราะเรากำลังจะบอกว่าคอนเทนต์ดีๆ ด้านนวัตกรรมเนี่ยเราถือว่าเป็นเรื่องเชิงบวก ที่จะทำให้ทุกคนได้รับความรู้และสื่อสาร เราอยากมีบุคคลเหล่านี้เยอะๆ เพื่อที่จะทำให้การสื่อสารเรื่องของนวัตกรรม เป็นเรื่องที่ทำให้นวัตกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัว เป็นเรื่องนวัตกรรมเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ และเป็นเรื่องนวัตกรรมเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคน ก็อยากจะฝากทุกท่านนะที่เป็นผู้สื่อสารที่ทำทางด้านนี้
ส่งผลงานเยอะๆ
ถึงเวลาแล้วนะที่ท่านจะส่งผลงานของท่านเข้ามา เพื่อจะมาประกวดนะ ถึงแม้ว่าท่านอาจจะไม่ได้รางวัลปีนี้ แต่ในที่สุดเรารู้แล้วล่ะว่าท่านทำอะไรอยู่ เพราะว่าการประกวดนะ นอกเหนือจากดูเอกสารทั้งหมดแล้วนะ จะมีกระบวนการขั้นตอนของการสัมภาษณ์ด้วย ฉะนั้นเราจะดูทุกอย่างที่ประกอบรวมกัน ฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมนะขอให้คุณมีนวัตกรรมนะ คุณส่งใบสมัครเข้ามาแล้วลองดูซิว่า คุณอาจจะเอาง่ายๆถึงแม้คุณไม่ได้รับรางวัล แต่คุณจะได้รับคอมเมนต์ดีๆว่าธุรกิจของคุณควรต้องปรับทิศทางใด
ท่านไหนที่สนใจสามารถแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องของช่องทางการสมัครส่งผลงาน แล้วก็แน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ เริ่มส่งผลงานได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ใช่ค่ะ
จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนั่นก็คือสิ้นเดือนนี้นั่นเองค่ะ
สิ้นเดือนนี้ค่ะ